ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
หัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือรู้จักปฏิเสธคนอื่นและรู้จักให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับบิลคอสบีเคยพูดไว้ว่าผมไม่รู้หรอกว่าแนวทางสู่ความสำเร็จเป็นอย่างไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำตามใจคนอื่นนั่นคือแนวทางสู่ความล้มเหลวชัดๆเลยคนเขียนหนังสือนี้เขาได้บอกไว้นะครับว่าเรื่องที่เขากำลังจะเขียนต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตเขาอย่างมากเขาบอกว่าเมื่อเขาเลิกทำตามใจคนอื่นได้สำเร็จและหันมาทำตามใจตัวเองดูบ้างหลายสิ่งหลายอย่างของเขารอบๆตัวเนี่ยก็ดีขึ้นเพียงเพราะเขาได้เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ทุกครั้งที่เราปฏิเสธเนี่ยเรากำลังให้ความสำคัญและการตอบรับกับตัวเองอยู่ตัวผู้เขียนเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะได้เรียนรู้วิธีตอบปฏิเสธกับคนอื่นเนี่ยเขาต้องอดทนไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่บ่อยๆทั้งที่เขาก็ไม่ได้อยากไปอะไรขนาดนั้นหรือต้องยอมไปร่วมงานบางงานที่เขาไม่รู้สึกสนุกอะไรด้วยเลยเขาบอกว่าเขาไปแต่ตัวครับแต่ว่าจิตใจเขาก็ไม่ได้ไปด้วยเขายอมรับเลยว่าบางครั้งที่เขาไปเนี่ยเขาอาจจะสร้างปัญหาเพื่อนๆก็ได้คือเขารู้สึกเหมือนเขาไม่สนุกอะแล้วเขาก็ทำตัวไม่สนุกไปด้วยแต่หลังจากที่เขาได้พูดในสิ่งที่คิดแบบว่าถ้าอยากไปเขาก็จะตอบว่าไปเองแต่ถ้าไม่อยากไปเขาก็จะปฏิเสธไปตรงๆแบบไม่เกรงใจว่าไม่ไปนั่นทำให้เขาสบายใจขึ้นมาเพราะว่าได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้แบบทำตามใจตัวเองอยู่เขาบอกว่าเขาได้เริ่มออกมาเที่ยวกับเพื่อนได้น้อยลงและตอบปฏิเสธมากขึ้นยอมรับว่าช่วงต้นนั้นยากมากๆแต่ก็ดีกับทุกฝ่ายเพราะว่าเมื่อเขาตอบตกลงกับเพื่อนว่าจะไปทั้งกายและใจเขาก็จะอยากไปจริงๆอันนี้เป็นเคสตัวอย่างไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันปกติสมมติว่าเรามีกลุ่มทำงานหรือที่ทำงานใช่ไหมแต่ว่าทุกๆมื้อเที่ยงเนี่ยกลุ่มของเราอ่ะก็จะไปร้านอาหารเดิมตลอดทุกวันทุกวันบางทีเราอาจจะต้องตามใจตัวเองว่าเอ้ยเราเบื่อแล้วร้านอาหารร้านเนี้ยแต่ว่าที่เรามากินกับเพื่อนทุกๆวันเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนมากินกันหลายคนเราก็เลยต้องเอออตามเข้ามาด้วยและในเมื่อถ้าเราไม่อยากกินเราก็อาจจะหลีกไปกินร้านอื่นคนเดียวได้ไหมอาจจะได้อรรถรสของรสชาติอาหารใหม่ๆโดยที่เราไม่ต้องไปตามคนอื่นอะไรเงี้ยถามว่ามันเป็นการเสียความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนไหมมันก็ไม่นะมันก็แค่ช่วงเวลาพักเที่ยงไงก็แค่เปลี่ยนร้านอาหารกลับมาแล้วก็เจอกันอยู่ดีผมว่าเรื่องนี้มันถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการบริหารดีๆมันอาจจะกินกัดกินใจข้างในเราแบบไปเรื่อยๆอาจจะทำให้เราแบบเบื่อเพื่อนไปเลยก็ได้อะตัวคนเขียนเขาบอกว่าในชีวิตของเขาเนี่ยผลกระทบเชิงบวกมีมากกว่าเรื่องส่วนตัวมากตอนเขาทำงานในประเทศสเปนเขาตั้งใจที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของทุกคนให้ได้ครับเขาจึงตอบว่าได้กับทุกคนเลยการร้องขออ่ะไม่ใช่กับทุกคนด้วยนะทุกการร้องขอคราวนี้ลองเดาดูครับว่าสิ่งที่จะเกิดกับเขาอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเขากลายเป็น เบทันที เป็นเบที่ง่วนกับการแบบทำงานทั้งวัน ต้องทำตามการไหว้วานของคนอื่น ทำแต่งานที่คนอื่นไม่อยากจะทำ เขาเป็นอย่างนี้อยู่สักพักใหญ่ๆ จนในที่สุดเขาก็ได้รับรู้ว่าต้องยุติสภาพแบบนี้ให้ได้ และบอกตัวเองว่า เออ พอสักที เรารู้สึกว่าเราเป็นแบบเป็นลูกจ้างบริษัทก็ปกตินะ แต่ว่าเหมือนเป็นเบ๊ให้กับคนในออฟฟิศที่เป็นเพื่อนรองรับงานที่คนอื่นเขาไม่อยากจะทำแล้วเราต้องมานั่งทำให้เขา มันก็ไม่ใช่เรื่องอะครับ แล้วหลังจากที่เขาปฏิเสธเป็นเนี่ยคำตอบแรกที่เขาได้ตอบคนที่เขาไหว้วานมา เขาบอกว่าขอโทษครับ ผมทำงานนี้ให้คุณไม่ได้ ตอนนี้ผมยุ่งมากๆ เมื่อเขาเริ่มตอบปฏิเสธคนอื่นเนี่ย ชีวิตการทำงานก็จะดีขึ้น เขามีเวลากับตัวเองมากขึ้น แต่เราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าคุณต้องไม่รู้สึกผิดภายหลังเวลาที่ตอบปฏิเสธใคร คือคุณอธิบายเหตุผลให้กับคนที่มาขอร้องได้ว่าคุณตอบปฏิเสธเขาไม่ได้เป็นเพราะไม่พอใจเขา หรือมีปัญหาส่วนตัวกับเขา ไม่ได้มีเรื่องแบบคลางแคลงใจหรือว่าอคติอะไรเลย แต่ว่าเราควรรักตัวเองบ้าง และมอบเหตุผลดีๆให้กับอีกคนนึงว่าทำไมเราถึงทำให้ไม่ได้ มันก็จะมีวิธีปฏิเสธหลายแบบนะ อย่างเคสเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเหมือนมาทำงานให้หน่อยใช่ไหม เขาก็ตอบไปว่าขอโทษครับช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยไม่ค่อยสะดวก ก็เป็นการปฏิเสธที่ไม่มี damage ไม่มีแรงกระทบอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเราตอบว่าเอ้ยอันนี้มันมันงานคุณ ผมว่าคุณต้องเป็นคนทำนะ mood เปลี่ยนเลยนะ mood tone ของอารมณ์เปลี่ยนไปเลยเพราะฉะนั้นปฏิเสธได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากรักษาความสัมพันธ์ของคนคนนั้นไว้นะเราอาจจะต้องเลือกคำหรือว่าเหตุผลนิดนึงบางทีเหตุผลนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้ครับอย่างเช่นแบบเออช่วงนี้ยุ่งมากเลยไม่ค่อยมีเวลาทำขนาดงานตัวเองยังเคลียร์ได้ไม่ไม่หมดเลยอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะว่างก็ได้เราไม่ได้ยุ่งแต่ว่าเราใส่เหตุผลไปเพื่อให้เขาเข้าใจว่าเราอะยุ่งจริงๆแต่ว่าเอาไว้โอกาสอื่นเนาะหรือว่าเอาไว้ครั้งหน้าค่อยมาถามใหม่ว่าช่วงนั้นเราสะดวกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ได้แล้วสุดท้ายนี้คนเขียนเขาได้ทิ้งประโยคไว้ประโยคนึงครับว่าจำเอาไว้นะครับชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นเมื่อคุณเลิกเกรงใจและรู้จักปฏิเสธคนอื่นขอบคุณที่ติดตาม ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง พอดแคสต์ Podcast ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ